สวัสดีครับ พบกับช่องพ่อสมัครวังคีรีนะครับวันนี้อยู่ที่ฟาร์มเหมือนเดิมครับ ฟาร์มวังคีรีนะครับวังคีรีฟาร์มของเรานี่เองนะครับวันนี้ จะทำการ เอากิ่งไม้นะครับให้ ใส่ในบ่อหอยเชอรี่นะครับ ให้มันไข่ใช่ไหมพ่อ อ้าวนะครับนี่ครับ
เป็นแบบเป็นแบบธรรมชาติ
นะพ่อ
ให้มัน
กำลัง
ขึ้นมาไข่
จะเอาไม้นะครับลงไปปักไว้ในบ่อนะครับนี่นะครับบ่อ ได้เอาปักไว้คร่าวๆแล้วนะครับนี่เห็นไหม ไข่เต็มเลยครับโอ้โห ก็เลยเอาเพิ่มนะครับให้เขาขึ้นมาไข่ไว้นะครับจะ จำลองแบบธรรมชาตินะครับให้เขาขึ้นมาวางไข่นะครับเห็นไหม นี่นี่ก็ปัก ปักไว้นะครับ สังเกตว่าหอย ไข่เต็มเลยเพื่อนๆถ้าเราทำแบบนี้ให้เขานะครับดูนะฮะ นี่ เห็นไหมนี่คือไข่หอยเชอรี่นะครับ นี่อันนี้เราก็จะเสริมให้เขานะครับให้เขาไต่ขึ้นมาวางไข่นะครับ นี่เพียบเลยนะครับอันนี้ไม่น่าจะพอละ หอยเชอรี่นะครับนี่ เต็มเลยครับ เห็นไหม นี่เป็น หอยเชอรี่เลี้ยงไว้นะครับ
ไปหาอะไรมามัด
นะครับ
เอาไว้
จับไปก่อนดู ดูว่าไข่มันร่วงมามดกินเลยต้องต้องต้องเอาไว้ในน้ำ ทีนี้เขาก็จะมีที่เอาไว้สำหรับวางไข่นะครับคอยดูนะเขาจะขึ้นมาวางไข่เพราะว่าถ้า เอ่อถ้าเขาไข่ตรงนั้นนะเห็นไหมเพื่อนๆมดครับเขาสู้มดไม่ไหวนะครับมดจะกินไข่เขาหมดเลย ก็เลยเอามาไว้ในน้ำดีกว่านี่มาปักไว้อย่างนี้ ให้เขาได้ปีนขึ้นมาไข่แล้วมดมันก็จะไต่มายุ่งกับไข่ไม่ได้อ่าเห็นไหม นี่ก็เป็นป่าให้เขาอาศัยร่มเย็นมีเขียดมีอะไรนะฮะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่า จะมีไข่ไหมนะฮะ ผมว่าน่าจะขึ้นมาไข่เยอะนะเพราะว่าไอ้ไอ้อันนั้นที่ทำไว้ก็เพียบเลยครับเห็นไหม นี่ก็มัดไว้นะครับให้พ่อมัด เต็มเลยครับไข่เขา อืม
อย่างนี้มดมันจะกินไข่มันไม่ได้ไง
อ่า
ฟักอยู่ในนี่เลย
แล้วมาแล้วมันก็ร่วงลงน้ำเลยนะพ่อ
ร่วงลงน้ำมันเนี่ย
อืมมันไม่
มันก็เป็นตัวแล้ว
มันก็เป็นตัวละ ทีนี้มดมดก็จะยุ่ง กับไข่ไม่ได้นะครับเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย นะดูนะครับเพื่อน ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยปุ๊บมดมันจะไต่ขึ้นมากินหมดเลยนะครับเห็นปะ เนี่ยอย่างเงี้ยไข่แตกหมดเห็นไหม มันเจอมดครับ นี่ถ้าเราเอาไว้ อย่างนี้เพิ่มมดมันไปกินไม่ได้ เห็นไหม มดมันยุ่งไม่ได้ทีเขาก็จะฟัก
คืออย่างนี้เราไม่ต้องเอาไปฟักข้างนอก
เออไม่
ฟักในตัวนี่เลย
ให้มันฟักอย่างนี้เลย
ฟักโดยธรรมชาติ
เออตัวเขา เห็นไหมหอย อาหารนี่เอาอะไรให้มันกินพ่อ
ผักตบชวาเนี่ยไม่ต้องมีอะไรหรอก
เนี่ย ปล่อยตามธรรมชาติเลยครับ
ผักตบชวาผักบุ้งอะไรก็แล้วแต่มีก็โยนลงมา
อืม ดูดูสังเกตผักตบชวาแบบใบเหี้ยนหมดเลย
มะละกอสุก
เออ
อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผักอ่ะ
นะฮะเนี่ยมดมดจะกินไข่เขาเห็นไหม หงายไปเลย ทีนี้เขาก็จะฟักไม่ได้นะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บนี่เขามาฟักมาวางไข่ได้ มดไม่กวนก็แพร่พันธุ์ขยายได้อันนี้ทดลองไปเรื่อยๆนะครับทดลอง
อันนี้เราไม่ต้องไปฟักในกระมังให้ลำบากนะ
อืม
เราไม่ต้องไปแตะต้องไข่มันตัวไหน พอมันแก่มามันก็จะเป็นลูกแล้วก็ร่วงลงน้ำไปเลย
ใช่ครับ
อืม
เรียบร้อย เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าเขาจะขึ้นมาไข่ไหมนะครับ
เนี่ยเต็มหมดแล้วข้างล่างเนี่ยมีแต่หอยทั้งนั้นเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อืม เดี๋ยวพ่อหยิบขึ้นมาดูดิ ให้พ่อหยิบ อ่า นู่นนะโอ้โหนี่ครับ
อ้วน
อ้วนตุ๊บเลยเพราะเขากินผักตบกินพืชใช่ไหม เอาผักตบมาใส่เขากินตายหมดเลย <laughs> กินผักตบ
กินเกลี้ยงหมดหมด
มุดอยู่ในมุดอยู่ในดินก็มีครับนี่
หมดแล้วเราก็เอามาใหม่
อืม
เนี่ยเห็นไหมลูกโตๆทั้งนั้น
ดูเลยครับ โอ้ เป็นตะก้อยป่ะพี่น้องป่ะอ้วนตุ๊บเลย
ลูกใหญ่ๆ
ป่ะโอ้ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาไข่ครับทีนี้เขามีที่ไข่แล้วอ่ะ อืม ที่ไข่ มุดอยู่ตามดินก็มีนะฮะ ร่องรอย เป็นรอยที่เขามามุดดินอยู่ ทีนี้เราทำที่ไข่ให้เขาละเดี๋ยวมาลุ้นกันพรุ่งนี้ว่าจะมีไข่ไหมมันมันจะไข่คืนนี้เลยไหมพ่อ
ไข่คืนนี้แหละก็ใส่เมื่อวานเห็นไหมเนาะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อถ่ายให้ดูเนาะ
อันนั้นก็ใส่เมื่อวานนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะขึ้นมาไข่หรือเปล่าเดี๋ยวให้พ่อถ่าย ถ่ายลง โอเคครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ มาดูความเคลื่อนไหวของ ไข่หอยเชอรี่กันนะครับพรุ่งนี้นะครับ